คุณผู้ชมคะพสกนิกรชาวไทยทุกหมู่เหล่าหลั่งไหลเดินทางกราบถวายบังคมพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทด้วยน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ตลอดทั้งวันมีประชาชนชาวไทยเดินทางเข้ามาที่บริเวณจุดพักคอยท้องสนามหลวงเพื่อเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพอย่างต่อเนื่อง บางคนนะคะเดินทางไกลมาจากจังหวัดนราธิวาสจังหวัดเชียงใหม่รวมถึงมีราษฎรชาวไทยใหญ่ที่อาศัยพระบรมโพธิสมภารในผืนแผ่นดินไทยได้รับประโยชน์จากการทรงงานในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงที่พระองค์ได้ช่วยพลิกฟื้นความยากไร้ของคนชายขอบให้มีอาชีพที่ทำกินเลี้ยงตัวและครอบครัวได้จนถึงทุกวันนี้ จึงตั้งใจมากราบถวายบังคมพระบรมศพด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณค่ะ
คือใจอยากจะมาค่ะคือเมื่อก่อนเคยอยู่นราธิวาส แล้วก็พระพระราชินีกับในหลวงรเก้าเนี่ยค่ะแกก็จะไปส่งงานตลอดแล้วก็ไปรับเสด็จค่ะที่ที่ที่นราธิวาสแกก็แบบส่งงานนู่นนี่นั่นให้ชาวบ้านนะคะได้ได้มีงานทำได้มีรายได้ ก็เลย ประทับใจค่ะประทับใจว่ายังไงก็คือต้องมาต้องมาให้ได้ถึงจะ ไม่ได้มาสะดวกสบายก็คือเราก็ เราก็มาค่ะคือรวมรวมโดยไม่ไม่ได้มากับหน่วยงาน ไหนอะค่ะเรามากันคิดมากันเองค่ะ
มาจากเชียงใหม่ค่ะมาด้วยกันสิบสามคนนั่งเครื่องมาเจ้านัดกันมาค่ะก็ รู้สึกเสียใจมากเนาะตอนที่เรารู้ข่าวก็อยากมีโอกาสก็อยากจะมาสักครั้งหนึ่งมามาได้กราบสักครั้งก็ยังดีอย่างเงี้ยค่ะค่ะเลยพากันมาก็พระองค์ท่านเคยทรงงานก็มีหลายอย่างเนาะเช่นโครงการหลวงอะไรก็มีอะค่ะที่บ้านทำให้เรามีรายได้มีกินเราไม่ลำบากอะค่ะจากเมื่อก่อนเราเคยลำบากอย่างเงี้ยมันทำได้แต่ไม่มีที่ขายอย่างเงี้ยอ่า ก็ตอนนี้ก็มีโครงการของพระองค์ท่านเราก็ไม่มีที่ขายมีที่ทำมาหากินอย่างเงี้ยค่ะ ก็รู้สึกดีใจมาก
เป็นชาวไทยใหญ่ทำเกษตรอยู่ที่บนดอยปงเงงครับผมแต่ว่าตั้งแต่ได้เห็นข่าวพระองค์ท่านเสียชีวิตก็อยากจะมา อยากจะมาอยู่ตลอดแต่ว่าไม่มีโอกาสได้มาเห็นเขามาเป็นทีก็ผมเขาเป็นชาวไทยใหญ่บัตรวัดไม่เต็มร้อยอย่างเงี้ยก็ไม่จับถามทุกคนว่าที่เขามาไปแล้วเขาจะให้เราไปกลับไหมเราอยากจะไปกลับมากเลยในชีวิตเราไม่เคยเห็นตัวจริงของท่านเลยแต่ว่าเราเลยมาพึ่งพาอาศัยเลยมาพึ่งบุญบารมีของท่านในเมืองไทยเราไม่เห็นแต่ทีวีท่านไม่แมกไม่ไม่แตกแยกว่าเป็นต้องเป็นชาวไทยใหญ่หรือชาวอะไรพระองค์ท่านก็เห็นข่าวไปช่วยเหลือทุกสิ่งทุกอย่างส่วนมากแถวบนดอยถ้าหน้าหนาวจะมีอย่างเช่น อันผ้าห่มอะไรอย่างเงี้ยก็ ชวนกันตอนแรกก็จะชวนกันมีอยู่สองคนทีนี้ก็เพื่อนเพื่อนรู้กันว่าเราไปกันยังไงก็แล้วก็ไม่รู้ก็ไม่เคยมีใครพามาพาผมเขามาครับผมแต่ว่าก็ชวนกันมาคนนี้ก็ว่าเราไปได้ไหมเราก็อยากจะไปด้วยเป็นทีตอนแรกก็มีสองคนเอาไปเอามาก็ ไปได้ยังไงเราก็ไปกันเราก็อยากจะไปกราบท่านสักครั้งหนึ่งในชีวิตเราไม่ได้เคยกราบท่านเลย
ทางนี้ทางสำนักพระราชวังเปิดให้ประชาชนเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา และเพื่อความสะดวกรวดเร็วขอความร่วมมือประชาชนที่จะเดินทางมากราบถวายบังคมพระบรมศพโปรดแต่งกายสุภาพไว้ทุกข์สีดำหรือสีขาวเสื้อคอปกรองเท้าหุ้มส้นงดเสื้อคอกลมงดเสื้อแขนกุดงดกางเกงหรือว่ากระโปรงสั้นงดกางเกงหรือว่ากระโปรงยีนส์สุภาพสตรีต้องสวมกระโปรงหรือว่าผ้านุ่งยาวคลุมเข่าเท่านั้น ส่วนนักเรียนนักศึกษาสวมเครื่องแบบที่ถูกต้องตามระเบียบค่ะ